ซิติงซานพิชิตตะวันตก
ที่นี่ที่ไหน ข้ามานี่ได้ยังไงอะ
ฮ่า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  เฟิร์นแล้วเหรอ เจ้ารู้ไหมเจ้าหมดสติไป3 วัน 3 คืนเจ้านะ
ข้าถูกธนู ได้รับบาดเจ็บตกลงมา แล้วทำไมมาอยู่ที่นี่ได้
ข้าผู้เฒ่าแห่งอ่าวนั่งเข้าฌานรู้ดีว่าเจ้าจะต้องประสบภัยจึงรุดมาช่วย แต่ว่าข้ามาช้าเพียงก้าวเดียวเจ้าถึงได้ถูกลูกธนูของพ่อเจ้าจนได้
อะไรนะ คนที่ยิงคือพ่อข้าเหรอ ข้าต้องไปพบเขา
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ยังพบเขาไม่ได้เจ้าต้องอยู่กับข้า7 ปี
ทำไมอ่ะ
ดวงเจ้ามันพร่าผลาญพ่อเจ้า7 ปีหากเจ้ากลับไปบ้านในตอนนี้เจ้าจะทำให้บ้านเจ้าเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น ดังนั้นขอให้เจ้าอยู่กับข้าไปพลางๆก่อนถึงเวลาสมควรก็จะได้พบนะ
ฮะ
ขอให้ผ่านพ้นเคราะห์กรรม7 ปี เมื่อถึงเวลานั้นเมื่อใดเจ้าจะได้อยู่กันพร้อมหน้ากับพ่อแม่เจ้า
ไม่ได้อะข้าต้องไปหาพ่อข้าต้องไปหาแม่ข้า
บทภาคภาษาไทยของภาพยนตร์ชุดนี้เป็นของบริษัทซีเนกรุ๊ปจำกัด ทีมงานเสียงเอกให้เสียงภาษาไทย บริษัทซีเนกรุ๊ปจำกัดขอสงวนลิขสิทธิ์ตามกฎหมาย
战火，多少劫灰，奔驰刀光中，身带风霜苦，死生亦当限，今朝再不顾，成败不必理会。山河战乱愁，风雨走一半，披星冒雪行，艰辛也不悔，除尽民困疾苦。